คนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมโอเคเรามาดู time frame day ก่อนเลย day จบแบบนี้เนาะเป็นลักษณะของตัว PA buy ที่ไม่สมบูรณ์ นะครับ buy ไม่สมบูรณ์เนาะนะครับอย่างที่บอกเมื่อวานให้รอ PA H4 2 ชุดในการเล่นก็คือตอนทุ่มหนึ่งกับตอน5ทุ่มนะครับ มาดูในส่วนของตัว RSI นะครับก็ยังคงอยู่โมเมนตัมแรง sell อยู่นะครับอันนี้คือจุดที่เรามองเนาะว่ามันเป็นการเด้งขึ้นไปและอาจจะลงต่อหรือจะเป็นกรอบในการ sideway ของวันนี้นะครับอันนี้คือภาพรวมในส่วนของตัว time frame day นะครับถัดมาครับในส่วนของตัว time frame H4 ถ้าเราดูจาก time frame H4 นะครับ time frame H4 เขายังไม่ทำลายโครงสร้างขาลงเนาะ นะครับเขายังไม่ทำลายโครงสร้างขาลงนะถ้าเราตีแบบหยาบๆนะครับจุดโครงสร้างสูงสุดของเขาคือโซนบริเวณนี้ครับ2345 กับ 2353 นะครับตอน 19.00 น.ตามแผนครับชุดนี้เป็น PA buy ขึ้นมา 5 ทุ่มครับ จบเป็น buy ต่อเสริม buy นะครับราคาย่อลงมาถึงบริเวณ 2296 นะครับแล้วก็เด้งขึ้นไปถึงโซนบริเวณนี้เนาะนะครับก็เป็นจุดที่พี่หมี sell พักตัวลงมาเมื่อคืนนะครับ มาดูนะครับในส่วนของตัว RSI 14 นะครับตอนนี้ขึ้นไป test 150 แล้วไม่ผ่านหดกลับลงมาเดี๋ยวเราจะรอดูครับว่าเขาจะลงมาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับตัววันนี้เนาะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัว time frame H1 กันต่อนะครับไปแบบไวๆวันนี้ไม่มีอะไรเยอะ นะครับ time frame H1 หลังจากเมื่อเช้าครับแท่งนี้ที่เป็น spinning top นะครับพี่หมีบอกว่าคน sell มาระวังนะครับให้มอง TP นี้เป็น TP แรกนะครับ2317นะครับเดี๋ยวรอดูครับว่าเขาจะมีโอกาสลงมาต่อได้ไหมถ้าลงมาต่อได้นะครับมอง2311ครับกับ2307นะครับอันนี้คือในส่วนของตัว time frame H1 นะครับแต่ถ้าจะหลุดให้สวยเลยนะครับอย่าลืมแท่งนี้เป็นมัตบาที่คุมแรง buy เอาไว้อยู่นะครับระวังด้วยนะครับตอนเขาย่อลงมานะครับเขาลงมาติด RSI 150 และถ้าเกิดเป็น PA buy เด้งกลับขึ้นไปเราก็จะเล่นหน้า buy กันต่อวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้กรอบในการเล่นทดสอบเราทดสอบต้านเราจะเล่นกรอบไหนนะครับให้มองโซนบริเวณนี้ครับ 2281 จนถึงบริเวณ 2328 นะครับ2328 นะครับโซนบริเวณนี้ให้มองเป็น sideway H4 ก่อนนะครับและจุดโซนบริเวณนี้ครับ swing high ตรงนี้ถ้ายืนเหนือได้เป็นการทำลายโครงสร้าง นะครับทำลายโครงสร้างเนาะเรารอดูอย่างนี้ครับว่าถ้ามันเป็น PA sell ได้ตอนบ่าย3นะครับ หลุดลงมาตรงนี้ได้นะครับราคามีโอกาสเด้งกลับขึ้นมาและมอง TP โซนบริเวณเดิมนะครับแต่ถ้าในทางกลับกันแล้วนะครับเขาลงมาสมมตินะครับไม่ผ่านเป็น PA buy หรือมาถึงตรงนี้เป็น PA buy เราสามารถ buy กลับขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับ TP ตรงนี้ได้หรือบริเวณ trend line ตัวนี้นะเส้นเทรนที่ให้ตีไว้นะครับวันนี้กราฟมีโอกาสที่จะอยู่ในกรอบนี้นะครับหรือถ้าหลุดขึ้นมาได้จริงๆจุดนี้ครับจะเป็นจุดที่เรารอ PA sell ชัดๆอีกหนึ่งชุดเพื่อจะถือลงมา TP ที่ 2281 นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเฟดไม่ได้มีอะไรมากนะครับเมื่อคืน คงดอกเบี้ยแต่ไม่ปรับลดงบดุลนะครับไม่ทำ QT ก็พูดง่ายๆครับก็ยังคง QE อยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวเมื่อคืนนะครับพอบอกว่าไม่ลดงบดุลปุ๊บราคาเด้งนะครับเด้งขึ้นไปเลยที่พี่หมีเตือนว่าระวังนะครับมันลงมาเก็บไส้ในส่วนของแท่ง H4 แล้วเก็บ body แล้วนะครับสุดท้ายราคาดีดกลับขึ้นไปนะครับก่อนที่จะลงมาพักฐานหนึ่งรอบแล้วก็ sideway จนถึงเช้าวันนี้เนาะโอเคบทวิเคราะห์กราฟวันนี้ก็ประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ